ไก่ทองและพิกุล
แม่ระวังนะ
ออกเล่ขายผลหมากรากไม้ตามภาษา
ระวังนะลูกนะ
จ้าแม่
ถึงไหนแล้วแม่มึง
ถึงท่าน้ำนนท์จ้า
ถึงนนทบุรีแล้วเหรอ
จ้า
ซื้อของกันสิ แม่เอ๋ย มาเข้ามาเลยลิ้มลอง ขอเชิญพ่อแม่ พี่น้อง มาซื้อของให้ขาย
มีทั้งขนุน น้ำนาง เราซื้อมา จากเมืองนนท์อีกขนมจีน คนจน จากชุมชนบางไทร
มีเยอะเลยเนาะ
มีเยอะเลย
จ้า
มาซื้อทุเรียน เนื้อนวล ส่งมาจากสวนบางลาง
มีทั้ง สาล
และอะไรจ๊ะ
ี ฝรัง
โอ่้
มีทั้ง มะปรางมะไฟ
และแม่ซื้อ
เท่าไหร่ลูก
โลละ 9 แต่ถ้า
โลละ 9
สาวๆโลละ6
อ้าวทำไมอ่ะ
แต่ถ้า คนซื้อ คือแม่ยก
มรดกโลกเลย
จะมีโชคชิ้นใหญ่ ถ้าแม่คนไหนเมาหมดกอง
ยังไงลูก
จะแถมไกลทอง ลูกชาย
ใช่จ้าแถมให้ทั้งตัวเลย
โอ้เราไม่แถมให้จะค่ะ
ไปอยู่นครปฐมเลย
โอ้โห แม่ดูพ่ออย่าทิ้งหนูไว้เนี่ย
แม่มึง
จ้า
นี่ถึงไหนแล้วนะ
เราถึงท่าน้ำนนท์แล้วจ้า
โอ้ นนท์ถ้าอย่างนั้น อย่ามัวช้าเลย รีบไปดีกว่าเราไปพักที่นครสวรรค์ดีกว่า
ได้จ้ะพ่อ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่นะ พายไป ขายผลไม้กันไป จะได้ถึงสักทีนะพี่เนาะ
ไปรีบล่องเรือไปเร็ว
ไปครับพ่อ
เสียงเครื่อง